ชมรมจิตสาธารณะ ซีพีออล จับมือกับภาคประชาสังคม ส่งต่อกำลังใจคนไทยไม่ทิ้งกันค่ะ มอบชุดอุปกรณ์การแพทย์ขั้นพื้นฐานให้กับสมาคมคนพิการจังหวัดมหาสารคาม เป็นแห่งที่ 9 จาก 15 แห่งทั่วประเทศค่ะ ซีพีออล ผู้ก่อตั้งร้าน 7-Eleven ในประเทศไทย เดินหน้าสืบสานปณิธานองค์กร ร่วมสร้างสรรค์และแบ่งปันโอกาสให้ทุกคน ขับเคลื่อนโครงการคนไทยไม่ทิ้งกันต่อเนื่อง พร้อมส่งต่อกำลังใจ มอบชุดอุปกรณ์ทางการแพทย์ขั้นพื้นฐาน เครื่องอุปโภคบริโภค ให้กับมูลนิธิสภาศูนย์การดำรงชีวิตอิสระคนพิการประเทศไทย เพื่อส่งต่อไปยังเครือข่ายผู้พิการ 15 จังหวัดทั่วประเทศค่ะ ล่าสุดนะคะ มูลนิธิสภาศูนย์การดำรงชีวิตอิสระคนพิการแห่งประเทศไทย และสมาคมคนพิการและผู้ด้อยโอกาสอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามนะคะ ได้ร่วมกับชมรมจิตสาธารณะ ซีพีออล พร้อมพนักงานร้าน 7-Eleven ร่วมส่งมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่จำเป็นขั้นพื้นฐาน อาทิ ผ้าอ้อมสำหรับผู้ใหญ่ แอลกอฮอล์ทำความสะอาด น้ำดื่ม เครื่องอุปโภคบริโภค เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับผู้พิการที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด-19 เป็นแห่งที่ 9 จาก 15 แห่งทั่วประเทศค่ะ โดยมีนายธนาวุฒิ ปกิระเนย นายกสมาคมคนพิการและผู้ด้อยโอกาสอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคาม พร้อมด้วยนายสาครกัญญาคำ ผู้จัดการฝ่ายบริษัทมหาชนจำกัด ซีพีออล ตัวแทนชมรมจิตสาธารณะ ซีพีออล และพนักงาน 7-Eleven เป็นตัวแทนในการส่งมอบนะคะ สืบเนื่องจากช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาชมรมจิตสาธารณะ ซีพีออล พร้อมกับพนักงานร้าน 7-Eleven ได้นำเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็น มอบให้กับสมาพันธ์แรงงานนอกระบบแห่งประเทศไทย อาทิ ผู้ที่มีอาชีพรับจ้างทั่วไป มอเตอร์ไซค์รับจ้าง ผู้ประกอบอาชีพอิสระ ชมรมแท็กซี่มิเตอร์แอร์พอร์ต เครือข่ายหาบเร่แผงลอย มูลนิธิเพื่อเด็กพิการ และสมาคมชมรมผู้ปกครองเด็กพิการ และจะทยอยมอบให้กับเครือข่ายผู้พิการทั้ง 15 จังหวัดทั่วประเทศ ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 อย่างต่อเนื่องต่อไปค่ะ